มา โอ้ย งามดี โอ้ย งามดี <laughs> งามดี ไป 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 เออ แม่อุ้มแล้ว
อุ้มไปยัง มันฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ตีนน่ะ เออ ไปแหละ ฮ้อนเลย ใส่เนี่ย ใส่มือเกิด แน่ แม่นความสติเปล่าเนี่ย
ไปใส่ ไปใส่ ไปอีกแล้ว
อยู่ไม่แล่นซ้ำ แล่น แล่น แล่น
โอ้ย สีหุ่งเอ้า ใส่บ่เป็น
ไม่เห็นสนใจไปหมด
ก็ทำไมไม่ได้ยินกันนะ
โอ้ย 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 โอ้ย
คือคนละอย่างกัน คือคนละสีอย่าง คือกับ
สีมันจืด
คือกับการ์ตูนนั่นแหละเลย
ตัวนี้ดำ